แรงฟ้ามาจากไหน มีใครจอดรถแถวนี้เหรอ
เข้าข้างในได้
รีบทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานมา เข้าเข้าได้ ข้างในมันกว้างพี่เต้
ใช่ข้างในกว้างเลย
รอบเลย อืม
พวกนี้ไม่คิดเข้าไปเองแหละ
ไม่เคยมา ใกล้ห้องน้องห้องน้ำเลย
ไปมา ปั่นเมืองเหน่อสิบครับ นี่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  สู้ๆ เย้เราเจอกันครับ ตัวหน่อยนี่นี่นี่มาแล้วมาครบแล้วมาครบแล้วนี่แสดงตัวหน่อยนี่นี่นี่ พี่หนุ่มอ่า กล้องหน่อยนี่ นี่มาแล้วครับ
เออแม็กแม็กไอดิวอย่างนี้เหรอ
แม็กมาแล้วแม็กที่อยู่ เจอแม็กแล้ว
เดี๋ยวเราไปพบกันที่หน้าเส้นชัยนะครับ สาครไบค์ที
สะพานไม่พอนะคะ
นี่พีรพงศ์พีรพงศ์
เราจะเปิดพัดลมให้ทุกท่านด้วยนะคะขึ้นอยู่ว่าวันนี้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแน่ เปิด
พัดลมเราเนี่ยทำงานเบาหรือทำงานหนักนะคะ
เปิดช่องอยู่ลืมดูนะเออมาแล้วมาแล้ว สวัสดี สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว เย้จี นี่สุพรรณบุรีสเตเดียมนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไปตามกันอย่างนี้ไม่เอาละ
นี่ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ปรึกษากันอยู่วางแผนวางแผน
ไปไป
วางแผนวางแผน
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นัทนัทยาสกุลภูริพัฒน์ค่ะ
ตกตกตกลงยังไงเนี่ยตกลงทีละคนละโลไหม
สุพรรณบุรีของเราค่ะ
เราก็จัดกันมาอย่างต่อเนื่องสำหรับงาน
ใช่นะคะต้องบอกว่างานปั่นของเราเนี่ยได้รับการตอบรับจากพี่ๆนักปั่นเป็นทุกๆปีเลยนะคะแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะเจอโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องงดจัดงานไปใช่ไหมคะแต่กลับมาปีนี้ต้องบอกว่าก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่ๆนักปั่นทุกท่านเช่นเดิมเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็งานนี้นะคะ hundred plus ปั่นสไตล์เมืองเหน่อครั้งที่สิบนะคะพวกเราทุกคนก็เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ทุกท่านแล้วนะคะโดยเฉพาะเส้นทางสวยๆนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
สะพานงามๆ
ใช่ค่ะ
ความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง งานวัน hundred Plus สุพรรณบุรีปั่นสไตล์เมืองเหน่อในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่สิบ หนึ่งทศวรรษแห่งความรักและความอบอุ่นจากชาวจังหวัดสุพรรณบุรี การร่วมมือกันของหลาย ๆ หน่วยงาน และชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้พี่น้องนักปั่นทุกท่านได้รับความประทับใจเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขกระผมนายณัฐพัฒน์ นวลประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และขอขอบพระคุณ
เรียนคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี แขกผู้มีเกียรติ พี่น้องนักปั่นและสื่อมวลชนทุกท่านกระผม ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการดูแลของคนไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมขอขอบพระคุณคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแขกผู้มีเกียรติและนักปั่นทุกท่านที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนงานในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลา
ปีไม่ได้จัดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ และปีนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเคยนะครับ งาน หนึ่งร้อย plus สุพรรณบุรีปั่นสไตล์เมืองเหนือนั้น เป็นงานที่พวกเราชาวสุพรรณจัดกันขึ้นมาเอง ไม่ได้มี organizer ไม่ได้มีผู้จัดนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนะครับ ตัวผมเองในนามของทีมงานหนึ่งในทีมงานนะครับ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้
ตอนนี้อยู่กลุ่มแรกนะครับ หลุดมาแล้ว กลุ่มที่หนึ่ง ผ่านกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับ กิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดผ่านมาแล้ว อันนี้ผมอยู่หลังหลังสุดเลย หลังสุดของกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง นี่ด้านหลังไม่มีใครตามมาเลย นี่ด้านหลังไม่มีใครตามมาเลยนะครับ ข้างหน้านี้วัดป่าเลไล ตอนนี้ นักปั่นทุกคนกำลังโรลลิ่งนะครับกลับ จุดสตาร์ท ที่สนามกีฬากลางสุพรรณบุรี ไปรับเหรียญ ตอนนี้มาจุด
จุด แรกปีบนะครับ ครับ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ให้พี่เขาหน่อยมันไม่เข้มอ่ะโอเค พี่ถูกไหมคะชื่อถูกไหมอ่ะได้ไปแถมไปอ่านเนาะมันมาเยอะเลย
โอเคได้แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอให้วิ่งเจริญ
โอ้โอ้โห ก่อกลุ่มกันแน่นมากเลยโค้ชเด็ด มากันตึมมากันตึม มากันแล้วมากันแล้วทุกรุ่นเลยมากันครบแล้ว เดี๋ยวรายงานพิสาด้วยทุกคนสบายดี นี่น้องนี่ยอดยอด
งานด้วยลูกน้องเขาเดี้ยง
อ่า
ลูกน้องเขาเดี้ยง
พี่แปะใช่ไหม เออนี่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 มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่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 